มันไปเป็นอยู่ในนิทานในซอก็ส่วนหนึ่ง นะครับจะจำไว้นะนะครับจำไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องแบบนี้นะครับเรื่องแบบนี้นะครับจำเลยนะครับเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับนอนเตียงได้แล้วนะครับฝึกได้แล้วนะครับฝึกนอนเตียงได้แล้ว นะครับฝึกนอนเตียงนะครับทุกวันนี้ก็หลอกนะครับ เอฟ ซี ไปทำบุญนะครับเพื่อจำเลยจะได้เงินส่วนต่างนะครับส่วนต่างในการที่ว่า หกสิบสี่สิบนะของนะครับวงการพวกนี้ลุงมงคลนะครับทะลุมาหมดแล้วนะครับวงการเรื่องพระป่ากฐินนี่นะครับวงการเรื่องพระป่ากฐินนะครับลุงมงคลไม่เคยเป็นเจ้าภาพไม่เคยเป็นอะไรหรอกนะครับมันมันแต่ว่าคนอื่นเขาทำกันนะครับมันเป็นวงการอ่ามันกลายเป็นนะครับคนเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วมันหกสิบสี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นจำเลยจึงหากินกับพวกนี้แหละมันง่ายดีนะครับเออพอถึงฤดูกาลก็ได้เงินพอถึงฤดูกาลก็ได้เงินนะครับไม่ต้องไปกรีดยางไงนะครับเออนะครับไม่ต้องไปลงทุนขายนะครับเหมือนอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้ามาแล้วกรุณากดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องลุงมงคลด้วยนะคะขอบคุณมากนะครับเนาะเพียงตะวันสวัสดีกับคุณสมบัตินะครับ เอานะครับนี่บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วนะครับเพียงตะวันนะครับนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับนะเดี๋ยวแยกย้ายกันไปทำงานนะครับ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามานะครับเป็นกำลังใจนะครับนะเข้ามากดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องลุงมงคลชาแนลนะครับเออแล้วก็ช่องท่านประธานโรสนะครับโรสสตอรี่นะครับอย่าลืมกดติดตามอีเหลืออีกร้อยกว่าคนก็จะทะลุแล้วนะครับอีกร้อยกว่าคนก็จะทะลุแล้วทะลุ หนึ่งพัน นะครับร้อยกว่าคนนิดๆนะครับ เจ้าหน้าที่สั่งรื้อนะครับอยู่อะนะครับและบ้าน เอ่อสั่งรื้อ อะนะ และบ้านออกแล้วใช่ไหมไม่รู้นะครับนะไม่รู้นะครับอ่าลืมมาพิสิทธิ์แกแล้วนะครับกาแฟไม่ได้นะครับนะแล้วก็ช่องไซฟุตดีนอะไรหลายๆคนนะครับนะช่องทางพวกเราหลายๆคนนะครับอ่าที่เคยแปะลิงก์ไว้นะครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับรวมถึงนะครับอ่า สมาชิกของช่องลุงมงคลทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับสมัครสมาชิกนะครับช่องลุงมงคลนะครับชาแนลนะครับหนึ่งเดือนห้าสิบบาทนะครับนะ หนึ่งเดือนห้าสิบบาทร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยบาทนะครับเออแล้วแต่ความกรุณานะครับสมัยก่อนลุงมงคลปกป้องจำเลยเต็มที่แต่สิ่งที่จำเลยมอบให้ลุงมงคลมันบอกว่าไม่รู้จักลุงมงคล นะครับไอ้จำเลยคนนี้นะครับมันน่าตบเนรคุณจริงๆนะครับเนรคุณสมชื่อนะครับเออใช่นะครับนะมีคำสั่งออกมาแล้วลื้อลื้อถอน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 ลื้อลื้อนะครับนะเอาจริงเหรอครับสาวบางนาสตอรี่โอ้โหอ่าอ่าดีเขาไม่ปลดไฟนะครับนะ เออนะครับนะสรุปแล้วนะครับไปรับยาที่ช่องเจ็ดมาหรือยัง นะครับแม่สาวบางนาสตอรี่นะครับสรุปนะครับช่องเจ็ดหรือช่องสามนะครับนะครับถ้าช่องเจ็ดมันไกลนะก็นะครับก็บอกพยาบาลเขาได้นะครับ ขอเป็นช่องสามได้ไหมคะ <laughs> นะครับว่าอ่าอ่านะครับเพราะช่องเจ็ดอ่ะหนูไม่ค่อยถูกกับนักข่าวค่ะนะครับท่องช่องสามเนี่ยโอ้ยนะครับเพื่อนกันเลยค่ะนะครับเออเออนะครับขอต่อรองกับเขาได้หรือเปล่าลองลองต่อรองนะครับเออถ้าไปรับที่ช่องเจ็ดไม่ค่อยถูกกันเลยวันก่อนก็เลิกผ้าถุงด่ากันแล้วนะครับนะ ล่อหลอกนะครับเอา F นะครับเอาของ เอฟ ซี เวลาย้ายหนีนะครับจากจำเลย เอฟ ซี นะครับที่ส่งให้นะครับเออใช่ครับนะ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับเนาะอย่าลืมนะครับเออกดติดตามรถสตอรี่ นะครับอย่าลืมกดติดตามรถสตอรี่นะครับอีกร้อยกว่าคนนะครับก็จะครบพันเป็นกำลังใจนะครับรถสตอรี่นะครับท่านประธานรถของเราไอพี่สิลุงลุงรีบลงไปถอนเสาไฟเหรอนะครับว่าเอาจริงเหรอครับเนี่ยเขาสั่งถอนแล้วใช่ไหมนะครับว่าไลฟ์วันนี้นะครับไลฟ์สด สิบแปดนาฬิกาไซพุทธดีนะครับหกโมงครึ่งนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับเข้าไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับขอบคุณ